ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงเป็นการตอบคำถาม อีกเช่นเคย เป็นคำถามของครูสปอ.จังหวัดนครราชสีมา ถามว่าอยากจะถามว่าผู้ชายผู้หญิงผู้ชายที่ไม่แต่งงาน ตายไปจะได้เกิดไปเป็นอะไร คนเราไม่ได้อยู่ที่แต่งงานหรือไม่แต่งงานนะมาอยู่ที่กรรมคือการกระทำของบุคคล ก็ตอบได้ว่า ก็ไปเกิดตามกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้ ก็ทำดีก็ไปเกิดดีทำไม่ดีก็ไปเกิดไม่ดี คือต้องเข้าใจว่าคนในโลกเนี่ยมันไม่ได้แต่งงานทั้งหมด แม้แต่คนระดับกามาวจรภูมิ แต่คนบางพวกทำความดีสูงกว่าพวกแต่งงานด้วยซ้ำไป เช่นพวกนักบวชพวกรักษาศีลบวชสดรักษาศีลแปด แล้วตลอดถึงว่า ในจักรวาลในสากลจักรวาลเนี่ย มันมีภพอยู่สามภพ คือกามาวจรภพ ภพที่คนเสพกาม ภพนี้ก็อย่างที่เราอยู่กันเนี่ยอย่างโลกมนุษย์เราเนี่ย เราจะเห็นว่า ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่แต่งงานหรือไม่แต่งงาน แต่อยู่ที่การกระทำความดีหรือความชั่วของเขาเป็นเกณฑ์ รูปภพนั้นเป็นพรหมที่ไม่มีการแต่งงาน แต่ว่ามีภพมีภูมิสูงกว่าคนที่แต่งงาน มีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็นเหนือกว่าผู้ที่แต่งงาน แล้วอรูปภพ คือภพที่ไม่มีรูปยิ่งประณีตขึ้นไปกว่านั้นอีก พอมาถึงระดับพระอริยะซึ่ง ก็เรียกว่าตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีครอบครัว แต่ท่านไปเกิดเป็นพรหมชั้นสุทธาวาสคือเกิดดีกว่าพวกแต่งงานอย่างเงี้ย เพราะการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องกำหนดการเกิด ว่าเกิดดีหรือเกิดไม่ดี แต่ความประพฤติการกระทำของบุคคลเนี่ยเป็นเครื่องกำหนดว่าเขาจะไปเกิดในสถานที่ไหน พระเจ้าทรงแสดงว่ากรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันออกไป ผลกรรมที่เขากระทำจะเป็นตัวกำหนดที่มีความสำคัญมากว่าก็จะเกิดไป ดีหรือไม่ดี คนที่แต่งงานกับคนที่ไม่แต่งงานอย่างไหนดีกว่ากัน ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะถ้าพูดถึงสภาพจิตแล้วในพวกไม่แต่งงานก็สูงกว่า เพราะว่าเป็นการปฏิบัติในพรหมจรรย์ที่สูงขึ้นไป ก็ดูง่ายๆนะรูปประพรหมกับรูปประพรหมเนี่ยก็ไม่แต่งงานนะก็ไม่มีคู่ครอง เขาก็สูงกว่าคนอื่น ยกเว้นแต่พระอริยะก็ยังไม่แต่งงานใหญ่ ตั้งแต่พระนาคามีพระอรหันต์ก็สูงกว่าคนอื่น ถ้าเทียบเอาเกณฑ์ธรรมะมาเทียบนะฮะไม่ใช่เทียบตามความรู้สึกของคน ความรู้สึกของคนก็ตามแต่จะ ไปคิดเอา ผู้ที่แต่งงานก็รู้สึกว่าดีกว่าผู้ที่ไม่แต่งงานก็อาจจะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาดีกว่าก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราเทียบโดยเกณฑ์ของสังคมโดยภพโดยภูมิจริงๆโดยกรรมจริงๆนะนี่ การไม่แต่งงานดีกว่าการแต่งงาน อย่างโลกนี้เขาบอกไว้นะฮะมีบุตรบ่วงหนึ่งเกี่ยวพันคอทรัพย์ผูกบาทาครอหน่วงไว้ ปัญญายิ่งบ่วงปอดึงรัดมือนาสามบ่วงใครพ้นได้จึงพ้นสงสาร ข้อต่อไปถามว่า ระหว่างรัฐบาลทักษิณกับรัฐบาลที่ผ่านมาแตกต่างกันอย่างไร เขาคงจะไม่ต้องไปวิจารณ์เขาหรอกนะเพราะว่า รัฐบาลทักษิณเขาเพิ่งเป็นแค่8 เดือนนั่นเอง รัฐบาลอื่นก็เป็นมาตั้ง3 ปี2 ปี3 ปี4 ปี 7-8 ปี มันเทียบกันยากนะฮะ คือปริมาณงาน มันสัมพันธ์กับเวลาที่คนเหล่านั้นเขาอยู่รับผิดชอบ แต่ยังไงก็ตามนะเราถือว่ารัฐบาลในเมืองไทยถึงจะชั่วดีที่ห่างยังไงก็ พอทนกันไปได้นะฮะพอ สร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันโดยปกติสุขได้ไม่ได้รุนแรงอย่างบางประเทศ ดังที่เราได้ยินได้ฟังข่าวคราวกัน การที่บูชาของ นำมาถวายพระแล้วกลับมาถวายอีก หรือบางวัดจะจัดให้บูชาและนำมาถวายซ้ำอีกเช่นผ้าไตรเครื่องสังฆทาน พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเป็นการทำที่ถูกต้องหรือไม่ คือว่ากันตามความเป็นจริงไอ้ถูกต้องทีเดียวมันก็ไม่เชิงถูกต้องเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้ามองถึงผลประโยชน์ที่จะได้เนี่ย คือวัตถุปัจจัยไทยธรรมเหล่านั้นเนี่ยที่จริงมันถ้ามากเกินไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นปัจจัยขึ้นมาแล้วก็ให้ประโยชน์แก่วัดนะฮะ ให้ประโยชน์แก่วัดที่เป็นส่วนรวม วัดมันก็ได้ประโยชน์ อันนี้มันขึ้นอยู่กับการมองการคิดนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรียบร้อยมันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าที่ควรหรอกเพราะว่า คล้ายๆกับพระไปทำธุรกิจวัดไปทำธุรกิจไปขายของ ที่ คนก็เคยถวายมาแล้วถวายวนกันอยู่อย่างนั้น ก็มีแต่เรื่องที่เขาเล่านะฮะแต่ว่าจริงๆก็ไม่เคยเห็นจริง ว่ามันมีจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาว่าเนี่ย ก็เคยได้ยินเขาพูดและฟังหลายแห่งแล้ว แต่เราก็ต้องถามรายละเอียดพอสมควรนะถ้าเราไม่รู้รายละเอียดนี่เราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปไม่ได้ว่า ของนั้นเนี่ยมันเป็นของวัดหรือเปล่า แต่เป็นของส่วนตัวภิกษุ เรามาได้ยังไง ถ้าเป็นของวัดนั้นพอฟังได้นะฮะ คล้ายๆกับงานฝังลูกนิมิตอะไรต่ออะไรดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยทางวัดก็ขาย ก็เพื่อจะเอาผลประโยชน์บำรุงวัด แทนที่จะให้ชาวบ้านคนข้างนอกมาขายเอาไปบำรุงบ้านเรือนของเขาเนี่ยเอามาบำรุงวัดมันก็ฟังได้นะอยู่ในเกณฑ์ฟังได้ กองทุนหมู่บ้าน1 ล้านบาทท่านมีความคิดเห็นอย่างไรมีผลดีผลเสีย ไอ้ผลดีมันต้องมีนะฮะเพราะว่านิ่งๆเงินลงไปอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งตั้ง1 ล้านบาทเนี่ย มันก็ทำให้ดีมันก็แพร่สะพัดออกไปแล้วก็หมุนกลับมาหมุนไปหมุนมากันได้หลายรอบ ก็ทำให้คนมีงานขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น สินค้าไอ้ผลิตภัณฑ์ ต่างๆก็จะขายได้เพิ่มขึ้น มันก็เป็นผลดีแน่นอนแหละ แต่ว่าคนที่อยู่ในแวดวงนี้ต้องมีความซื่อสัตย์และเข้าใจว่าเขาต้องมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ เป็นหลักในการปฏิบัติออกมาก พอสมควร ถ้าไม่งั้นก็ อาจจะเสียหายขึ้นมาได้เหมือนกันถ้าหากว่าคนขาดความสำนึกรับผิดชอบเนี่ย เพราะว่าเงินนั้นบางทีมันก็ เป็นอสรพิษนะฮะเป็นพิษเป็นภัย เป็นอันตรายที่ ถ้าคนบริหารไม่ดีมีความโลภนำไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มันก็ทำอะไรได้ยากเหมือนกัน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรระหว่างพรบการศึกษาฉบับปัจจุบันกับฉบับที่ผ่านมา คือฉบับปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะฮะ เราก็ไปดูผลมันไม่ได้ ไอ้ฉบับที่ผ่านมาแล้วมันก็ใช้แต่ตัวพระราชบัญญัติเองเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก มันอยู่ที่ผู้บริหารจัดการดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเหล่านั้นเป็นประการสำคัญ คือเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่คนน่ะนะฮะหนึ่งก็คือคนสองก็คือคนสามก็คือคน คือถ้าคนไม่มีปัญหาแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาหรอก พระราชบัญญัติเขียนให้หรูหรายังไงก็ตามถ้าหากว่าคนเราไม่มีประสิทธิภาพขาดความสำนึกรับผิดชอบแล้วนี่ก็ เอาดีอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน ถามว่าการสร้างภาพยนตร์เรื่องย่าโมท่านมีความคิดเห็นยังไง สมมติว่าจะสร้างขึ้นมาเนี่ย มันต้องศึกษาทบทวนข้อเท็จจริงในแง่มุมของประวัติศาสตร์ เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบางครั้งบางคราวก็เขียนบิดเบือนกันเยอะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ก็พูดถึงว่าพม่าตอนมา กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองนั้น มาลอกเอาทองคำที่พระมงคลบพิตรไปสร้างพระเจดีย์ชเวดากองอย่างเงี้ย พอเราไปพบในตอนหลังปรากฏว่าชเวดากองนั้นมันแผ่เป็นแผ่นๆเลย แต่ว่าพระมงคลบพิตรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปิดทอง ปิดทองมันก็ทองนิดเดียวนั่นเองนะฮะถึงดูมากเนี่ยแต่ถ้าลอกออกมาแล้วก็ได้นิดเดียวนั่นเอง แต่ที่เขาปิดทองบางทีแผ่นสองแผ่นเนี่ยก็สามารถจะแผ่ออกมาปิดทองได้เป็นองค์ๆแล้ว เพราะงั้นประวัติศาสตร์เนี่ย ควรจะแน่ใจเพราะเราสร้างขึ้นเนี่ยมันมีผลในทางลบต่อพระเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ แล้วก็หมายถึงพี่น้องลาวของเราด้วยนะฮะ คือถ้าเป็นจริงเป็นที่ยอมรับกันมันไม่แปลก แต่อย่าลืมว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันเขียนด้วยโทสะคติเขียนด้วยโมหคตินี่เยอะ แล้วก็เชียร์พวกกันเอง เหยียบย่ำพวกตรงกันข้ามกับตนเอง เพราะกลัวก็จะดีก็จะเด่นก็จะดัง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากเหมือนกันเพราะทำมาอย่างนั้นแล้วเนี่ย อาจจะนำไปสู่ความแตกแยกกันได้ ก็ข่าวก็เงียบหายไปนะฮะพอเอกอัครราชทูตลาวท่าน ออกมาตั้งข้อสังเกต คือถ้าอะไรที่มันกระทบกระเทือนสัมพันธไมตรีอันดีอยู่เนี่ย งดเว้นจะเลยจะดีกว่าเพราะว่า ปัญหามันเยอะอยู่แล้วนะ ปัญหาขัดแย้งกันในสังคมไทยเราเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วจะไปสร้างศัตรูจากข้างนอกอีกทำไม มันไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นมา อยากจะถามว่าการสังหารหมู่กษัตริย์เนปาลเมื่อเร็วๆนี้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างและพระมหากษัตริย์ไทย กับกษัตริย์เนปาลมีความแตกต่างกันอย่างไร เราคงไปคิดเห็นอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยคนฆ่าคือใครยังไม่รู้เลย เพราะว่ามันไปโยนให้คนตายหมด คนตายก็ไม่มีโอกาสจะแก้ต่างให้แก่ตัวเอง คนเป็นก็พูดออกฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นเราต้อง เคารพต่อวิญญาณของผู้ตายซึ่งจากไปแล้ว เขาไม่รู้อิโนอิเนคือจริงเท็จขนาดไหนเขาอาจจะถูกฆ่าเองก็ได้ เขาคงถูกฆ่านั่นแหละ แต่ปัญหาว่าใครฆ่ากันนั่นเอง คนฆ่าอาจจะตายไปแล้วคนฆ่าอาจจะมีชีวิตอยู่เราก็ไม่รู้ มันเป็นเรื่องแม้แต่เนปาลเองเขาก็ไม่ชัดเจนก็ยังเคลือบแคลงสงสัยกันอยู่ กษัตริย์เนปาลกับกษัตริย์ไทยนั้นที่จริงก็เป็น สนิทสนมกันนะไปมาหาสู่กัน แต่เวลาทรงประชวรเนี่ยผู้ราชวงศ์เนปาลก็มารักษาที่โรงพยาบาลของไทยเนี่ย กันไปมาที่ไม่เป็นทางราชการเนี่ยบ่อยๆเรียกไปมาหาสู่กันก็เกี่ยวข้องผูกพันกันมานานแล้ว แต่ว่า รายละเอียดนั้นยังไม่ได้ศึกษาว่า เขาปกครองกันยังไงอำนาจหน้าที่ของกษัตริย์นี่มีมากน้อยแค่ไหนเพียงไร สามารถที่จะประกาศกระทำอะไรได้โดยลำพังพระองค์เองหรือไม่ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหรืออยู่เหนือรัฐธรรมนูญนี้ไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้ตั้งใจศึกษารายละเอียดของกษัตริย์เนปาล คดีความนายแพทย์ กับแพทย์หญิงที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ไม่คิดเห็นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ใน ทางศาลอยู่ ศาลเองก็ยังไม่ประทับรับฟ้อง แล้วเรื่องก็ยังไม่เดินไปก็ปล่อยให้ศาลก็ตัดสินไปก่อน คือเรา ไปใช้กระแสปักใจเอาเนี่ยคงไม่ได้หรอก เพราะว่ากระแสข่าวทางหนังสือพิมพ์ที่เราอ่านแล้วมันไม่มีความสมเหตุสมผลอยู่เยอะ คำพูดของคุณหมอเองก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้ศาลเขาวินิจฉัยตัดสินไปก่อน พอเราออกความเห็นไปมันก็เท่านั้นแหละไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นมา เรียกว่าของหายตะพายบาป คือบางทีมันก็เกิดบาปขึ้นมาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราอ่อนในด้านข้อมูลนะครับ ข้อมูลไม่ชัดเจนจึงพูดเรื่องเหล่านี้ไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องเกียรติยศเรื่องศักดิ์ศรีของคน เรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายเนี่ย แล้วคนแต่ละคนเป็นคนที่มีราคามีคุณค่าต่อสังคม ถ้าหากว่า ข่าวคราวที่ออกมาเป็นการทำลายตัวท่านเนี่ย ก็ทำให้สังคมสูญเสียคนซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมไปคนหนึ่ง คือคนที่มา ขึ้นมาถึงแพทย์หญิงก็ตามแพทย์ชายก็ตามเนี่ยไม่ใช่ คนธรรมดาแล้วนะฮะคนที่จะอยู่แล้วจะเป็นประโยชน์แก่สังคมเป็นอันมาก ถ้าถูกฆ่าตายไปก็น่าเสียดายถูกจับกุมไปก็น่าเสียดาย นะเว้นไว้แต่ว่าท่านทำความผิดจริงๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไปตามกรรมของท่าน ที่ได้กระทำเอาไว้ เพราะในเรื่องไม่ชัดเจนเราก็ไม่ควรจะไปออกความเห็น ข้อต่อไปถามว่าการปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยจะป้องกันปราบปรามได้ยังไงโอ้ยปัญหาภูเขา มันปัญหาเศรษฐกิจปัญหาศีลธรรมปัญหาสังคมปัญหาการเมือง แล้วเป็นการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะไม่ใช่การเมืองปกติธรรมดา คือไม่ใช่นิ่งๆเราจะทำอะไรได้ มันเกี่ยวข้องผูกพันกันหลายประเทศทั้งพม่าทั้งจีนทั้ง ลาวทั้งไทย เกี่ยวข้องผูกพันกันอยู่มาก ซึ่ง เป็นปัญหาระดับประชาคมโลกนะ เราจะไปตัดสินชี้ขาดอะไรลงไปก็คงทำไม่ได้ง่าย แต่การปราบปรามเนี่ยมันต้องแก้ที่เศรษฐกิจ คือต้องแก้ปัญหาพัฒนาอาชีพของเขาที่ให้เขา มีฐานะอยู่ดีมีสุขพอสมควร โดยไม่ต้องไปผลิตจำหน่ายจ่ายแจกยาเสพติดเนี่ย มันก็สามารถแก้ไขได้ดูในโครงการในพระบรมในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสนับสนุนพวกชาวเขาซึ่งเคยปลูกฝิ่นมาในการก่อน เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ปลูกกันไปแล้ว เพราะว่า พืชที่เขาปลูกในปัจจุบันนั้น มันมีรายได้คุ้มกับที่เขาลงทุนไป มันอาจจะไม่รวยเท่าการค้าฝิ่นหรอก แต่มันก็มีเงินมากพอที่จะ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอยู่ดีมีสุขได้แล้วก็ไม่เสี่ยงกับภัยอันตราย ไม่เสี่ยงกับคุกไม่เสี่ยงกับตารางเนี่ยเขาก็อยู่ก็ได้ ข้อต่อไปถามว่าการปรับเวลาเร็วขึ้นอีก1 ชั่วโมงมีผลดีผลเสียอย่างไงมันเป็นคำปรารภนะฮะถ้าปรับมันก็ปรับมันไม่ได้มีอะไรกันมาหรอก เวลาเป็นเรื่องสมมติเราเองนะฮะเราแต่งตั้งเราเอง เราจะตั้งเวลาทำงานตรงไหนก็ได้สมมติเราจะปรับเวลาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยฮะ เพิ่มขึ้นมา1 ชั่วโมง เราทำงาน 8:30 นก็คือ 7:30 นนะฮะ ก็คือ 7:30 นเก่าก็ 8:30 นใหม่ มันก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมามันก็สว่างเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ไปเลิกงานตอนเท่าไหร่ล่ะ ตอน 3:30 นก็คือ 4:30 นเก่า ไปเลิก 3:30 ก็ไม่ได้มีอะไรอีกอ่ะ คือเป็นเรื่องปรารภขึ้นมาเฉยๆท่านนายกตดการทดสอบความคิดเห็นของสังคมเท่านั้นเอง การฟังกระแสสมมติว่าจะเลื่อนกันจริงก็ไม่ได้แปลกอะไรขึ้นมา คนก็คงมีเวลาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เวลามันก็มีเท่านั้นแหละ จะเพิ่มหรือจะลดอะไรลงมาก็เท่าเดิมนะเวลามันก็เท่าเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไป เวลามันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะฮะอย่าง อเมริกากับไทยก็ไม่ตรงกันอังกฤษกับไทยก็ไม่ตรงกันอินเดียกับไทยก็ไม่ตรงกัน พม่ากับไทยก็ไม่ตรงกันอะไรก็ขาดกันคนเล็กละน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว นรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าครับผมคิดว่าเป็นเครื่องมือควบคุมมนุษย์ไม่ทำลายกันใช่ไหมครับ มันไม่หรอกมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอามาเป็นเครื่องมือในการควบคุม คือพระพุทธศาสนาเนี่ยแสดงนะฮะ แสดงความจริงว่าความจริงมันมีอยู่เป็นอยู่ยังไงก็แสดงออกมาอย่างนั้น คือไม่ได้ไปสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมา แต่ว่าเป็นการชี้บอกความจริงที่ทรงพบเห็นมา นรกนั้นเป็นผลมาจากการกระทำความชั่วสวรรค์เป็นผลมาจากการกระทำความดี ก็แสดงว่าการทำดีทำชั่วของคนนั้นแทนที่จะมีผลในขณะนั้นๆ ก็ยังมีผลในขณะต่อไปขณะต่อต่อไป แล้วตลอดถึงจนภพชาติต่อๆไป เราทำให้ คนกลัวบาป และพร้อมที่จะกระทำความดี ก็อย่างน้อยที่สุดก็กลัวนรก ต้องการมาเกิดในสวรรค์ ทีนี้ตีต่างว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราละชั่วประพฤติดีไปแล้วเนี่ย สวรรค์ไม่มีนรกไม่มี แต่เราทำความดีเนี่ยเราก็อยู่ดีมีสุขในชาติปัจจุบัน ถ้านรกมีสวรรค์มีเราก็ตายไปบังเกิดในสวรรค์ด้วย มันไม่มีอะไรขาดทุน ทำลงไปเนี่ยได้ผลโดยส่วนเดียวเพราะว่า ความรู้เรื่องนรกสวรรค์มันเป็นความรู้ระดับพระญาณของพระพุทธเจ้า ระดับพระญาณของระดับญาณของพระอรหันต์ทั้งหลาย หมายความว่าคนที่ได้ปัญญาขึ้นไปเนี่ยรู้เรื่องนรกสวรรค์ทั้งนั้น แล้วความรู้ของท่านเหล่านั้นก็ลงกันตรงกัน ไม่มีความขัดแย้งกัน ดังนั้นการรับฟังเรื่องเหล่านี้เอาไว้เนี่ยมันเป็นการปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าคนที่ทำความดีเอาไว้ย่อม บันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เรามองเห็นว่าตนได้ทำความดีเอาไว้แล้ว ดังนั้นการทำความดีจึงไม่เป็นเรื่องเสียหายอะไร มันมีแต่ผลดีก็ดีแต่นั้นเอง การทำความชั่วมัน ถ้านรกสวรรค์ไม่มีเนี่ยเราก็เดือดร้อนในปัจจุบัน ถ้านรกสวรรค์มีเราก็เดือดร้อนในชาติต่อไปด้วย ก็แสดงว่าเดือดร้อนทั้งสองฝ่าย ทั้งโลกนี้และก็ในโลกอื่น มันไม่ใช่เป็นเครื่องมือในการควบคุมมนุษย์อะไรหรอก แต่ว่า เฉพาะพระพุทธศาสนาเองเนี่ย มันเป็นสัจธรรม หมายความว่าความจริงที่แท้จริงเป็นยังไงก็แสดงตามนั้น แสดงตามที่มันเป็นจริง นะไม่ ขยายความจริงให้เกินจริง เรียกว่าไม่เสริมความไม่อำความ ไม่เสริมเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ขยายเรื่อง ไม่ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก แต่ว่า ความจริงที่เป็นอยู่มีอยู่เป็นอยู่เป็นยังไงก็จะทรงแสดงไว้อย่างนั้น นี่ก็เป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งที่ควรจะคิดเอาไว้ว่า เรื่องนรกสวรรค์เนี่ยพระพุทธเจ้ารู้ด้วยปุเพนิวาสาติญาณด้วยทิพจักษุญาณ แล้วคนที่ได้ทิพจักษุระลึกชาติได้เนี่ยก็เคยเจอนรกสวรรค์กันมาแล้วทั้งนั้น ในชีวิตของท่านเองเนี่ยเคยเจอนรกสวรรค์มาแล้วทั้งนั้น พระพุทธเจ้าเหมือนคนไปอยู่บนที่สูง แล้วก็ไปเห็นอะไรจากที่สูง ลงมาบอกเราซึ่งอยู่ข้างล่าง เราไม่ได้ขึ้นไปอยู่ในจุดนั้น เราก็เชื่อตามที่ท่านบอก หรือไม่งั้นก็ปีนขึ้นไปอยู่ในจุดเดียวกัน เราค่อยว่ากันว่าไอ้ความจริงที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ในช่วงนี้การเชื่อพระพุทธเจ้าไว้เนี่ยเป็นการปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงแล้วก็ในฐานะที่เราประกาศตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสาระเนี่ย ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเป็นการปฏิญญาเปล่าๆไม่ได้สำเร็จประโยชน์อะไรขึ้นมา ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี